ครับสวัสดีครับอยู่กับ shoot em up นะครับ ตัวนี้เป็นสนามที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมาเนี่ยความกว้าง ความกว้างของสนามนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับสิบห้า เมตร ส่วนความยาวของสนามก็ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งระยะเนี้ย ปืนนี้ไม่ได้แต่งอะไรนะครับ เดิมๆธรรมดาเราจะยิงไปที่นู่น ถ้าได้ยินเสียงแปลว่ามันลดนะครับ แต่คิดว่าจะถึงแหละ คือเดิมๆธรรมดานะครับ อ่าเราได้ยินเสียงนะครับว่ามันมันเลือดมันลด แสดงว่าระยะที่ปะทะกันจากตรงนี้ไปเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะเหลือเฟือนะครับสำหรับปืนเดิมๆนะครับ เราต้องทำเผื่อไว้สำหรับลูกค้าที่เอาปืนของตัวเองมาเล่นที่สนาม แบบไม่มี hop-up นะครับ เขาจะได้ อุ่นใจหน่อยว่าเอ้ยปืนสู้กับทางร้านได้นะครับ เดี๋ยวเรามาอีกตัวหนึ่งต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ เอ็ม สี่ ที่เราแต่งมานะครับ ซึ่งมอเตอร์ก็เป็นตัวแรงนะครับ ตัวนี้ เอฟ พี เอส ประมาณ สองร้อย เกือบเกือบสองร้อยแปดสิบ นะครับ ลูกที่เราใช้ test เนี่ย เป็นลูกของ เอ เค เอ นะครับ อันนี้จะมีโหมด semi นะครับทำจาก Gen เก้านะครับ อย่างเงี้ยยิงถึงนะครับ ยิงสุดขอบสนามเลยครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งที่จุดเกาะ ถือว่าค่อนข้างโดนนะครับ อันนี้เราพูดถึงเป้านิ่ง ถ้าเป้าไม่นิ่งเนี่ย คงจะยิงโดนยากหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีกำแพงอะไรพวกนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะจำลองสนามมาจาก เกมเคาน์เตอร์ด่านไหนดี คิดว่าน่าจะเป็นด่าน Untitled หรือหลายคนที่เรียกว่ายูไนเต็ดนะครับผมอาจจะมีซอยกำแพงเพิ่มนิดนึงนะครับช่วงตอนนี้เดี๋ยวก็ อยู่ในช่วงขั้นตอนการทำคิดว่าถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดสนามอย่างเป็นทางการแล้วเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับเรามาดูนะครับว่า ปืนตัวเนี้ย ที่ผมทำเนี่ยทางร้านทำเนี่ยมี hop-up แล้วก็ท่อยาว เอฟ พี เอส ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถ้าสำหรับลูกค้าที่ เอาปืนจากที่ร้านไป แล้วก็มีการแต่งเพิ่มสปริงเข้าไปนะผมว่ายิงถึง เพราะตัวนั้นที่เรา test เอฟ พี เอส นะครับ ตัวนี้ มันไม่ถึง สองร้อย นะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ คิว บี แซด มันจะอยู่ประมาณ สองร้อย สองร้อย ประมาณนี้ครับ สองร้อยเท่านั้นเอง สองร้อย หนึ่งร้อยแปด ประมาณนี้ ก็อยู่ในระยะเนี้ยถือว่ายิงถึง ถ้าเกิดว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ก็ยิงสุดขอบสนามเลยครับ ดังนั้นแล้ว เดี๋ยวเราจะ อาจจะลองเอาปืน sniper มา test ดูนะครับ ว่า sniper ต้องความแรงเท่าไหร่ที่จะยิงในระยะสุดขอบขนาดนี้ได้นะครับ แต่ตัวนี้เหลือเฟือครับผมเราเล็งไปที่เกาะ เหลือเฟือครับ นะครับเข้าเข้าชุดเกาะนะครับฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปคือถ้าปืนมี hop-up เนี่ยมันจะช่วยในการยิงได้อยู่ในวิถีของคนนี่คือคนจริงๆนะครับ นี่เรากำลังมาทดสอบสนามจริงๆว่า เราจะกั้นกำแพงขนาดไหนระยะขนาดไหนที่ ปืนธรรมดาทั่วไปของลูกค้าที่ซื้อมาจากที่อื่นก็ได้ หรือซื้อมาจากที่เราก็ได้นะครับ มันจะเล่นได้ค่อนข้างที่จะโอเคไม่มีไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบเกินไป โดยเฉพาะปืนที่ไม่ได้ใส่ hop-up เนี่ย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเยอะนะสำหรับคนที่ซื้อมาจากที่อื่นนะคือเราไม่ได้ว่าต้องมาใช้ที่เรานะ คือซื้อจากที่อื่นแล้วก็ใช้สนามที่เราได้ แต่เราต้องทำเผื่อไว้ว่าสำหรับคนที่ เขามีงบน้อย แต่เขามีปืนเจลต้องยิงได้ระยะไหน ส่วนปืนเจลเด็กเนี่ยคิดว่าคง ไม่น่าถึงนะครับ ตรงนี้ไม่น่าถึง แต่ยังไม่เคยลองเดี๋ยวอาจจะมีเอามาลองให้ดูว่ามันยิงระยะไหน แต่ปืนเจลผู้ใหญ่อย่างเงี้ย สบายๆครับ ระยะนี้สบายมากนะ ผมจะถอยมาอีกก็ได้ นี่ครับ เราถอยออกมา สุดมุมขอบนะ สุดมุมขอบ ส่วนนู่นสุดขอบสนามเลยนะ มันก็ถึงนะครับผม มันก็ถึง จะยิงให้ถึงนะครับ เนี่ยครับ เราจะได้ยินเสียงกำแพงมันเคาะนะครับ เนี่ยครับ ยังไงก็เท่ากับว่าปืนที่มี เอฟ พี เอส สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ไปจนถึงสัก สามร้อย แล้วก็มี hop up ช่วยเนี่ย ยิงสุดขอบสนามผมได้สบายๆ มากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ